พาคุณผู้ชมกลับมาในช่วงสรรหามาเล่านะครับคุณผู้ชมช่วงนี้เองเนี่ยอยากที่จะให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยได้เปิดเปิดโลกโลกใบนี้เนี่ยมีอะไรหลายสถานที่ที่เรายังไม่ได้เคยไปสัมผัสนะคุณผู้ชมโดยที่นี่เองเนี่ยที่อินเดียครับคุณผู้ชมคุณสุรศักดิ์ผิวพรรณเองเนี่ยก็ได้เดินทางไปสองครั้งแล้วนะครับครั้งนี้จะไปเป็นครั้งที่สามเราจะไปพูดคุยกันถึงดินแดนพุทธภูมิแสวงบุญสถานที่ตรัสรู้ครับกับคุณสุรศักดิ์ผิวพรรณนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการซึ่งตอนนี้นั่งอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เลยนะครับเราต้องเรียกขออนุญาตเรียกเป็นพี่อั๋นแล้วแหละนะฮะเพราะว่าเป็นบุคคลที่ก็ใกล้ชิดกับพวกเราช่องเอ็นบีที
อานะคะ อาใช่แล้ว
นะฮะการเริ่มต้นแนวคิดในการที่เราเดินทางไปเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่อั๋น
จริงๆแล้วคนไทยนับถือพุทธเป็นส่วนใหญ่
อืมครับ
ค่ะ
ศาสนาอื่นเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็จะไปหาในดินแดนในในศาสนาของเขานะ
อืม
ครับ
พี่เองก็เหมือนกันเรานับถือพุทธเนี่ยและทำงานด้านนี้โดยตรง
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากไปดินแดนพุทธภูมิซึ่ง
อืม
เราสวดมนต์ทุกวัน
ครับ
เราได้น้อมนำหลักธรรมมาเยียวยาจิตใจเราตลอดอะแต่ว่าเรายังไม่เคยไป
ครับผม อืม
นะฮะตลอดจนเนี่ยบุคคลใกล้ตัวเราเนี่ยเสียชีวิตลง
ครับ อา
แม้ว่าอายุยังน้อย
อืม
อืม
ก็เลยเป็นเหตุที่ตัดสินใจไป
ครับผม
พออันนี้เหตุในด้านความความเชื่อส่วนตัวก่อน
ครับ
พอในด้านองค์ความรู้และความหมายเนี่ย
ค่ะ
อืม
ในพระไตรปิฎกก็ได้กล่าวไว้นะฮะพระอานนท์เนี่ยพระตถาคตได้พูดกับพระอานนท์ด้วยว่าสังเวชนียสถานสี่แห่งเนี่ยก็คือประสูติตรัสรู้นะฮะสถานที่ในการแสดงธรรมเนี่ย
ครับ อืม
ทั้งสี่แห่งนี้ถ้าใครไปแล้วเนี่ยครั้นเมื่อตายไปเนี่ย
ครับ
จะไปเกิดในโลกสวรรค์
โอ
อื
้
คือคือระบุไว้ในพระไตรปิฎกเลยนะ
ม
ครับผมก็คืองั้นก็สิ่งนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยากจะเข้าไปสัมผัส
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าคุณพี่อั๋นเนี่ยไปถึงเนี่ย
อ๋อ
อย่างแรกตั้งเป้าหมายไปที่ตรัสรู้ก่อนเลย
ครับผม
ใช่
เพราะว่าอยากรู้หลักธรรม อยากรู้ว่าพระพุทธองค์นั้นท่านตรัสรู้ที่ตรงไหน
อืม อา
และมีจุดใดนะที่ทำให้เกิด
ถูกต้อง
ปิ๊งไอเดียหรือว่าเกิดปัญญาถึงขั้นนิพพานได้
อืม อืม
น้องมาเดี่ยวต้องเราบอกนี้นะเราสวดมนต์เราเราเหมือนเราบูชาผู้เชื้อราช
ครับ ครับผม
ค่ะ
เราก็เกิดความศรัทธาขนาดไหนแล้วแต่ครั้ง
อื ม
อืม
หนึ่งเราไปนั่งกับใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์
อ
โอ
ซึ่งเป็นส้ถานที่ที่พระองค์นั่ง
า
ตรงนั้น
ตรัสรู้
ใช
จริงๆโอ้พี่อ่านนี้ผมขอถามเป็นข้อมูลนิดหนึ่งนะบทสวดที่พวกเราเนี่ยสวดมนต์กันก่อนนอนหรืออะไรแบบ
ตรงนั้นจริง่ๆ
ค่ะ
เนี้ยมันคือบทสวดเดียวกันกับที่ประเทศนั้นไหมหรือต่างกันเลย
จริงๆแล้วบทอิติปิโสนะ
อา
ก็เป็นบทสากลเลยนะที่ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหลายๆชาติก็ใช้บทบทเดียว
ครับผม อืม
ค่ะ
กับเราเช่นเดียวกัน
อ๋อ
นะหรือว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ
อ๋อ
ครับผม
อันนี้จะได้ยินตลอดเลยเวลาไปที่นั่น
ที่นั่นก็จะได้ยิน
ใช่แต่อาจจะสำเนียงก็เหมือนกับ
อา
อ๋อ
คนไทยอาจจะพูดสำเนียงภาษาอังกฤษอาจจะสำเนียงไม่
ครับผม
ก็เหมือนเหนือ
อ
ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่
กลางอีสานใต้ก็ยัง
ื ม
ใช่
เป็นสำเนียงที่ต่างกัน และที่นั่นนิกายเป็นพุทธ แต่ว่านิกายต่างๆก็มาที่นั่นด้วยใช่ไหมคะ
อา
ใช่ครับก็ก็มีความเป็นเป็นหลักปฏิบัติที่ต่างกันโดยเฉพาะ
ครับผม อา
ช่วงปลายธันวาคมกับเดือนมกราคมเนี่ยชาว
ครับ
ค่ะ
อืม
ทิเบตกว่าเป็นแสนคนนะเดินทางมาที่
อืม
อืม
นั่น
เหรอ
ใช่
อ่ะพูดถึงครั้งแรกดีกว่าที่ ตอนแรกพี่อั๋นเนี่ยเตรียมตัวยังไงในการที่เราจะเดินทางไปแล้วพอไปแล้วเนี่ยมันเหมือนอย่างที่เราคิดไว้ไหมในตอนแรกเลยครั้งแรกเลย
เป้าหมายยังไงอะ
ครั้งแรกต้องยอมรับว่าไปกับทัวร์
ครับผม
ไปกับทัวร์เราก็ถูกจำกัดด้วยการสถานที่ไปที่นั่นที่นี่
อ๋อ
อืม
นะฮะแล้วก็มีคนดูแลเราตลอด
ค่ะ
ครับ
แต่ประสบการณ์มากับครั้งที่สองเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
อ๋อ ครับ
ครั้งที่สองนี่คือไปเอง
ค่ะ ค่ะ
อา
นะเริ่มต้นตั้งแต่หลายคนบอกไปเนี่ยเริ่มต้นยังไงอย่างแรกเนี่ยทำพาสปอร์ตพา
ครับ
ค่ะ
อา
สปอร์ตเสร็จแล้วเนี่ยเตรียมรูปถ่ายนะฮะรูปถ่ายวีซ่าของอินเดียเนี่ยรูปถ่ายจะเป็นฉากขาวสองนิ้ว
ครับ อะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไปทำในระบบนะฮะเป็น
อ
ครับ
e-visa
ืม
อืม
ก็ถ้ามันจะมีระบบสามสิบวันหนึ่งปีห้าปี
ครับ อืมครับ
ค่ะ
นะก็สามสิบวันก็ราวๆแปดร้อยถึงเก้าร้อยบาท
ครับผม
ถ้าหนึ่งปีก็
อืม
อืมครับ
พันกว่าบาท ก็ทำเสร็จอนุมัติเสร็จทางราชการเราก็ทำอนุญาตไปต่างประเทศ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางไป
อืม
ทีนี้อินเดียเนี่ยความน่ารักสำหรับสำหรับที่พี่คิดเนี่ยก็คือ
ครับ
คนอินเดียเนี่ยรักคนไทยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
เพราะเหมือนเราก็ไปสร้างเศรษฐกิจให้เขา
ครับผม
อืม
สนามบินที่ไปเนี่ยถามว่าทำไมถึงจะต้องไปช่วงเดือนกันยาถึงมีนา
อือฮึ
เพราะสนามบินเมืองคยาเนี่ยเปิดเพียงหกเดือนเท่านั้น
อ๋
อ๋
ถ้าไม่
อ
อ
อย่างนั้นคุณจะต้องไปสนามบินอื่นแล้วนั่งรถต่อไปเป็นวัน
โอ้โฮ คุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นการเป็นอีกหนึ่งความรู้เลยนะ
คยานี่คือสนามบินกันกัตตา
อาสนามบินคยาเลย
คยาเลยอ๋อ
อาสนามบินคยาซึ่ง
ครับ
ระหว่างสนามบินไปต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย แค่สิบกิโลเมตร
โอ๊ย เร็วมาก
โอ้ย ไกลมาก
ใช่ใกล้มาก แล้วจุดที่พี่ไปเนี่ยพี่ไปโรงแรมที่สามารถเดินไปต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่เกินแปดร้อยเมตร
โอ้ โอ้โฮ คือใกล้ไปอีก
จริง
อ่าเราอยากปฏิบัติตอน้ไหนเราไปปฏิบัติเสร็จสองถึง
โอ ค่ะ
ครับ
สามชั่วโมงเราก็กลับมา
อือฮึ
กลับมาพักที่โรงแรมแล้วก็กลับอยู่อย่างเงี้ย
ครับผม
แต่สถานที่เราไปเราสามารถเชื่อมไปที่ คิชกูฏคือ
อะฮะ
ค่ะ
สถานที่ที่พระองค์ประทับก่อนปรินิพพาน
ครับอืม
ไปเวฬุวันวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา
อืม ครับ
ค่ะ
ไปเมืองนาลันทาและในภาพเนี่ยเป็นแม่น้ำเนรัญชลา
อ้อ โอ
อื
อ่าก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เชื่อมโยงกันไปหมดเลย
ม้
แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของคนที่นั่นด้วย
แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ใช่ที่พระองค์ลอย
ใช่แล้ว
อืม
ถาดเสี่ยงทายก่อนที่ไปปรินิพพานก่อนที่ไปตรัสรู้นั่นเอง
โอ้โฮ
ค่ะ
โอ้โฮ นะครับ คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวที่จริงเนี่ยเรา เราเกิดมาเราเติบโตขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้รับทราบเรื่องราวนี้อยู่แล้ว
ในในภาพนี้คือใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์
คือต้นนี้เลยใช่
ซึ่ง
ต้นนี้
ไหม
เป็น
เลยฮะ
พี่อั๋น
ที่มาของใบโพธิ์ใบ
ใบโพธิ์ด้านหน้า
อันนี้เลยใช่
นี้อ่
ใช่ครับ
ไหมครับอันนี้คือเป็นใบโพธิ์อะไรยังไง
า
เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่อั๋นอธิบายให้ฟังสักนิดหนึ่ง
คือเวลาเราไปทุกคนไปคนแสวงบุญนี่นะ
ครับ
ไปต่างปฏิบัติตามแนวทางของตนเอง
ค่ะ
ครับผม
บางคนก็ชอบสวดมนต์บางคนก็ชอบนั่งสมาธิ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะฮะบางคนก็ชอบเดินจงกรม
อืม
ที่ที่นั่นนะฮะของพี่เองก็ใช้วิธีการการสวดมนต์เป็นคนที่ชอบสวดมนต์
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่าสวดมนต์จบก็นั่งสมาธิต่อทุกคนก็จะปฏิบัติอย่างเงี้ยโดยโดยในแนวทางแต่ละคน
อือฮึ ครับ อืม
ก็ย้อนกลับมาที่ถามว่าทำไมถึงไปที่บอกว่าหนึ่งได้ไปเห็น
ครับ อา
ไปเห็นด้วยตาก่อนว่านี่คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้ประเด็นที่สองในสัมผัสด้วยใจ
ครับ อือฮึ
ประเด็นนี้สำคัญพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เสมอว่าปัจจัตตัง
อืม
ครับ
ทุกอย่างจะจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง
อืม
ค่ะ
นะจะได้เห็นในสิ่งที่เราเคยฟังเคยบอกกล่าวจากคนอื่นก็ไม่สู้ด้วยการปฏิบัติด้วยตนเอง
ครับ อือฮึ
ตลอดจนเนี่ยเราได้ไป คือแม้กระทั่งไปศึกษาข้อมูลองค์ความรู้แม้กระทั่งต้นพระศรีมหาโพธิ์เราก็รู้ว่า
ครับ อืม
จริงๆแม้กระทั่งความอิจฉาริษยานะ
ครับผม
แม้กระทั่งต้นไม้หรือต้นพระ
อืม
ค่ะ
ศรีมหาโพธิ์ก็เกิดขึ้นกับพระองค์เหมือนกัน
อ
อ๋
ต้นพระ
ืม
อ
ศรีมหาโพธิ์ที่ไปเนี่ยตามประวัติบอกว่าเป็นหน่อที่สี่
อา
อ่า
หน่อหนึ่งหน่อสองหน่อสามไปไหนหน่อหนึ่งเนี่ยบอกว่าในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ย
ครับ
มเหสีเนี่ยด้วยความอิจฉา
อือฮึ
กษัตริย์เนี่ย
อา
ที่ต้องไปปฏิบัติไปดูแลต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย
ไปดูแลต้น
ครับ
เอายาพิษเนี่ยไปใส่ต้นพระ
โพ
อ๋อ
ศรีมหาโพธิ์ทำให้ต้นแรกเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ตายลงแต่
อืม
ค่ะ
ว่าก็ด้วยความศรัทธาของพระเจ้าอโศกมหาราช
ครับ
ก็แตกหน่อ
ก็นำน้ำนมเนี่ยไปลาด
ค่ะ
อะฮะ ไปรดไปราดเออ
ห้าร้อยถังอะไรเงี้ยไม่รู้ตามประวัติก็ทำให้เกิดหน่อใหม่
อื
แล้วก็เกิดการลุกลานจากลัทธิศาสนาอื่นมีการ
ม ครับ
ค่ะ
ห้ามหันกันอะไรเงี้ยจนปัจจุบันนี้เป็นหน่อที่สี่
อือฮึ
นะฮะดังนั้นเนี่ยครั้งหนึ่งที่เราไปเราก็ไป
อืม
ครับ
เห็นเห็นเขาบอกสังเวชนียสถาน
อือฮึ
ค่ะ
ก็ได้ปลงสังเวชสิ่งที่เกิดขึ้นเหมือนกันทำให้เราเห็นว่า
อืม
ครับ
มนุษย์เราเป็นธรรมดาเกิดความอิจฉาริษยาแม้กระทั่ง
อือฮึ ครับ
ค่ะ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เป็น ตัวแทนหนึ่ง ความศรัทธาเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังเกิดความอิจฉาริษยาอย่างนี้เป็นต้น
คือเรื่องราวเหล่านี้มันสามารถสอนเราได้ทุกเรื่อง
ใช่
ทุกจุดจริงๆเนาะ
พอบอกว่าอันนี้เป็นหน่อที่สี่รู้ไหมดิฉันคิดว่ายังไงหน่อที่ห้าก็คงจะบังเกิดพร้อมพระศรีอริยเมตไตรแน่ๆเลย
อืม
ใช่ซึ่งทุก
ใช่ไหมครับ
อ๋อ
คนก็มีความความความเชื่อกันอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
ครับ
สิ่งอีกอย่างที่เราไปเห็นคือความศรัทธา
อืม
เราไปขึ้นเขาคิชกูฏที่ประเทศไทยเรา
อืม
ครับผม
จันทบุรี
อือฮึ
ค่ะ
ที่นั่นคือเขาคิชกูฏของอ่าบ้านเขาก็เดินขึ้นประมาณสักสามสิบนาทีแล้ว
อะฮะ ครับ
ค่ะ
ก็อากาศก็จะดีมาก
อือฮึ
อืม
เลยแล้วคนก็ใช้วิธีการในการปฏิบัติธรรมที่นั่นเช่นเดียวกัน
ครับ ปกติเวลาที่พี่อั๋นไปเนี่ย ครั้งแรก ครั้งที่ สอง ไปกี่วันต่อครั้งหนึ่ง?
ไปประมาณสามวันสามวันสองคืน
สามวัน อะฮะ
อืมค่ะ
นะฮะก็ไปนอนที่ขยาเลยแล้วก็สถานที่ต่างๆที่มองเห็นขณะนี้คือเช่นเมืองนาลันทาเนี่ย
ครับ เออ ครับ
ค่ะ
ก็ใช้ ประมาณเจ็ดสิบกิโลจาก
อือฮึ
เมืองขยาไปนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของอินเดียเนี่ยต้องบอกประชากรเขามีเยอะมากรัฐเดียวเนี่ยมีมากกว่าคนไทยสองประเทศ
อือฮึ อืม โอ้
หนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนต่อหนึ่งรัฐ
คนเยอะมาก
หนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนต่อหนึ่งรัฐ
เยอะคุณ
อะฮะ
อ่าพอไปถึงก็เห็นเรื่องของการแบ่งชั้นวรรณะ
ใช
ครับ
ก็ในธรรมะเราก็บอกไว้แล้วว่า
่
มันทำให้เราปลงไหม?
คนเราเนี่ย
อืม
ถูกแบ่งด้วยเชื้อชาติศาสนาผิวพรรณทุกอย่างมันมันแบ่งกันมาหมดเลย
ครับอืม อือฮึ
ทำให้ก็ตอกย้ำว่าหลายคนว่าบุญมันมีจริงไหม
อืม
ก็ก็จะบอกทุกคนว่าบุญไม่มีจริงก็ดูสิทำไมคนเกิดประเทศนั้นประเทศนี้
อืม
ครับ
ถ้าคุณเกิดที่อินเดีย
ค่ะ
คุณเกิดในตระกูลที่ต่ำๆเช่นจันทาน
อืมอา
อ่า
คุณแทบไม่มีไม่มีสิทธิ์ในเรื่องการศึกษา
ใช
ครั่บ
ไม่มีสิทธิ์เรื่องการ
อืม
การเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าคุณเกิดเป็นคนไทย
อือฮึ ครับ
คุณเข้าถึงการศึกษา
ค่ะ
จะจนยังไงก็เรียนหนังสือได้อย่างนี้เป็นต้นหรือ ย้อนกลับมาง่ายๆเลย เกิดในพ่อแม่เดียวกัน
อืม
ค่ะ
ครับ
พ่อแม่หน้าตาแบบนี้ทำไมลูกมีพิการหนึ่งคนทำไมลูกู
อืม ถ ก
อีกคนนึงหล่อเลยอีกคนนึงแบบว่า
สมบูรณ์หนึ่งคนทำไม
เออ
สวยงาม
หน้าตาออกมาอย่างนี้
เนี่ยก็ด้วยบุญที่ทำด้วยกันทั้งสิ้น
อืม
นะฮะ
คือต้องบอกว่า
ก็มันเป็นเรื่องที่
คุณพี่อ่านไม่ได้ไปท่องเที่ยวหรือไปแค่มองเพื่อได้เห็นความสวยงามไปปฏิบัติจริงๆเพราะจะสังเกตว่าทุกคำที่พี่พูดมาพี่จะพูดว่าไปปฏิบัติเข้ามานี้มาพัก
ครับ อา
สองสาม ชั่วโมงออกไปปฏิบัติอีก สองสาม ชั่วโมง
อืม
คำว่าปฏิบัติอย่างที่ภาพที่เห็นเลยคือไป
ครับผม
ภาพที่เห็นคือเขาคิชฌกูฏนะฮะ
ปฏิบัติ อื
ก็คำหนึ่งบอกว่าอยู่อย่างต่ำกระทำอย่าง
ม
อา
สูงพระองค์เนี่ยจำกุฏิเท่านี้เองแต่สิ่งที่พระพุทธองค์สร้างไว้ในมหาศาล
ค่ะ
ครับผมอืม
มากเลยนะฮะ ก็นี่คือสิ่งที่เราได้ไปหล่อหลอมตลอดจน
ครับ
ทำให้เราไปได้เตือนตน
อืม
ว่าสิ่งที่ผ่านมาเราทำอะไรไปแล้วบ้าง
ครับ
อนาคตเราอยากจะทำสิ่งดีๆอะไรขึ้นบ้างนะฮะ
อา พี่อั๋นก่อนที่เราจะไป แน่นอนเราต้องมีความคาดหวัง พอเราไปแล้วเนี่ย
อืม
มันเกินกับคำว่าที่เราคาดหวังไว้เยอะไหม?
เกินนะครับเพราะว่าก่อนไปเลยเนี่ยด้วยความที่ฟังกับคนอื่นมา
อืม
ค่ะ
เรื่องความไม่สะอาดบ้างอะไร
ครับ
อ่า
บ้างนะ
อืม
ทำให้เรากังวลแต่จริงๆ
อา
ใช่
ไปถึงเนี่ยแหล่งที่เราไปเนี่ยเป็นแหล่งมรดกโลก
อ่
ครับ
ดังนั้นสะอาดแล้วก่อนที่
า
อืม
เข้าไปแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือก็พกเข้าไปไม่ได้
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนเราเข้าตรวจเข้าสนามบินเลย
ครับ
นะก็ยังมีการตรวจอาวงอาวุธไปเพราะเคยมีการวางระเบิดอยู่ที่นั่น
อ๋อ อ๋
อ่า
อ่าก็เลยเป็นที่มาที่ไม่ให้เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไป
อ อ๋อ อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะ
ใช
ใช่
่
คือถ้าเราจะไปในพื้นที่นั้น เราจะไม่สามารถเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่น Social อะไรได้เลย
ใช่แต่ภาพ
เหมือนเป็นการปิดวาจาทุกอย่างเลย
ภาพที่เห็นมาจากไหน
อืม
ก็ยังมีการถ่ายภาพจากจากคนอินเดียเนาะที่ที่เหมือน
ครับ อืม
ค่ะใช่
สัมปทานอยู่ที่นั่น
ครับ
ก็ถ่ายภาพให้กับเราอย่างเงี้ยถึงจะได้ภาพมาแต่ตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะเอาโทรศัพท์มือถือเข้าได้แต่กล้องสามารถเอาเข้าได้ก็มีจะมีการจ่ายจ่ายเป็นรูปีต่างกันใน
อา ครับอืม อือฮึ
อืม
ครับผม
การเอาเข้าแค่นั้นเอง
และที่สำคัญคือที่นั่นมีวัดไทยไงคุณ
อืม
อ่
ครับ
ที่นั่นมีวัดไทยเราก็จะมี
า
อา
คนที่พูดภาษาไทยหรือแม้กระทั่งพระสงฆ์ของประเทศไทยที่ไปแสวงบุญหรือว่าไปปฏิบัติที่นั่นก็มีด้วย
อืม ครับ อา
ห้วงเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นห้วง
นะคะ
ครับ
ที่ไปสาธยายพระไตรปิฎก
อาครับ
โอ
นะคนก็จะหลั่งไหล้ไปจำนวนมากเลยต้อง
ผม
ค่ะ
อะฮะ
บอกเลยนะไฟล์บินเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างน้อยมากเลยในห้วงในห้วงเดือนเดือนนี้เพราะว่า
อืม อะฮะ
ค่ะ
คนในจองกันไปค่อนข้างมาก
ครับ
ตลอดจนหลายคนก็ถามไปว่าเอ๊ะพอพูดถึงความสะอาดไปกินข้าวที่ไหน
อืม
โรงแรมที่พักติดกับวัดไทยพุทธคยา
ครับ โอ
อ่า
อ่าซึ่งมีอาหารตาม
้ จะได้
อาหาร
สั่ง
ทานอาหารไทยแน่นอน
ตามสั่ง
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งที่ สาม ที่พี่อั๋นจะเดินทางไป
ค่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังจากครั้งที่ สาม เดี๋ยวเชิญมาพูดคุยกันอีกว่าครั้งนี้ได้อะไร
ใช่แล้ว
นะฮะ
เดี๋ยวครั้งที่สามจะเก็บภาพ
อา
วัดไทยเก็บภาพอาหารการกินมาให้ชมด้วย
อา โอเคเลยวันนี้ขอบคุณพี่อั๋นมาก
อ่า
ๆเลย
ขอบพระคุณค่
ครับ
นะครับ ที่นำความรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาที่พวกเราเนี่ยเติบโตขึ้นมา
ะ
แล้วก็ได้สัมผัสมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเนาะ
ใช่
ให้หลาย ๆ ท่านได้แบบมีการเปิดประสบการณ์กันขึ้นมานะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการห้องนั่งเล่าครับ เราทั้ง สาม คนพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ